สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟซีทุกคนทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้อง <laughs> ป้าดาพามาเล่นทงเลี้ยงงัวค่ะ มาเบิ่งงัวแล้วค่ะเนาะ แดดฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้อง ค่ะ แดดฮ้อน งัวน้อยเข้าฮ่มเนาะค่ะเนาะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แล้วเบิ่งแดดเนี่ยค่ะพี่น้อง หญ้าก็บ่มี แห้งแห้งค่ะ แห้งแล้งคักค่ะพี่น้อง ฝนบ่มาเนาะค่ะเนาะ นี่เข้าเดือนพฤษภาแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ยังแห้งยังแล้งอยู่เนาะค่ะ ยังบ่มีฝนมาจักเทื่อค่ะ ตั้งแต่ปีใหม่มาตกครั้งเดียวเนาะค่ะเนาะ บ่มาอีกเลยค่ะ งัวน้อยหลบแดด งัวน้อยหลบแดดเข้าฮ่ม เอ้ย มาแดดคักแท้เนาะ เบิ่ง จะไปเล็มมีหยังนะคะพี่น้อง ก็ที่ไถแห้งก็แห้ง มึงแต่หญ้าก็ตายหมดเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่มีให้เล็มกินหญ้าแห้ง ปกติช่วงเมษาพฤษภานี่น้ำเต็มหมดเลยค่ะพี่น้อง แล้วปีนี้แล้งคักเนาะค่ะเนาะ แหม มา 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 เอากวนกันอยู่ดีๆ เข้าฮ่มลูก เข้าฮ่ม เข้าฮ่มเด้อ เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม มันฮ้อนแดด พากันเข้าฮ่มงัวหน่อย ค่ะพี่น้อง โอ้ย แห้งค่ะ อยู่ดีๆ ลูก อยู่ดีๆ อยู่ฮ่ม อยู่ฮ่ม แดดมันฮ้อน อันนี้ต้นสาดค่ะพี่น้อง ขนาดคนยังฮ้อนเนาะ สัตว์ก็สิส่ำใดเนาะค่ะเนาะ แค่นี้ก็ฮู้แล้วค่ะหญ้า หยัง เข้าฮ่มเนาะ เข้าฮ่ม เข้าฮ่มเด้อ มันฮ้อน เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม เฮ้ย งัวน้อย จะออกแดดมันฮ่ม มันฮ่ม มันฮ่ม อยู่ฮ่มนี่ล่ะ เฮ้ย ตาฮักบ่ค่ะพี่น้อง เลี้ยง อ้าว ฮ้องเฮ็ดหยังล่ะลูก แม่ก็กินหญ้าอยู่นี่เด้ เป็นหยังมาหยัง หึ มาหยัง มาหยัง มาหยังหวะ <laughs> แดดแฮงค่ะพี่น้อง แค่ช่วงเช้านี่ก็ 38 39 องศาเลยค่ะพี่น้อง พอช่วงบ่ายนี่ 41 42 องศาแล้วค่ะ เป็นซี้มาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง ฮ้อน กิน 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 เล็มหญ้า เล็มหญ้าแห้ง เล็มหญ้าแห้ง บ่มาดอก บ่มาดอก ไป เล็มหญ้า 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 เล็มหญ้าเด้อ กินหญ้าเด้อ ไป ไป กินหญ้าเด้อลูกเด้อ ไป กินหญ้า ฮ้อนคักค่ะพี่น้อง ร้อน มันร้อน เบิ่งแดด เบิ่งขี้ฝ้าเนี่ยพี่น้อง ก้อนเดียวกะบ่มี สุดๆ เลย <laughs> ความฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ท้องฟ้าบ่มีเมฆจักก้อน แดดค่ะ แดด แดดแฮงค่ะพี่น้อง <laughs> อยู่กับงัวน้อย โอ้ บรรยากาศบ้านป้าดาเป็นจั่งซี้พี่น้อง บ่เคยเป็นจั่งซี้จักเทื่อเนาะค่ะเนาะ ฮ้อน ฮ้อน แฮงแรง เบ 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 กินหญ้าแห้งไปแล้วพี่น้องนี่ เข้าบ้านก็ไปกินเฟียงเนาะค่ะ แมวกินหญ้า ลูกมันห่ม เบิ่งแหน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แม่แดดไล่กันหยาบๆ ไล่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ นอน นอนลูกนอน <laughs> นางงาม ลูกชาย เต้ แซ่บบ่ลูก หือ แซ่บบ่ คอเพิ่น มาเข้าฮ่ม มาเข้าฮ่มเร็ว เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม มันฮ้อน ฮ้อน มันฮ้อน มันฮ้อน เบ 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 กินหญ้าแห้งไปแล้วพี่น้องนี่ เข้าบ้านก็ไปกินเฟียงเนาะค่ะ แมวกินหญ้า ลูกมันห่ม เบิ่งแหน่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แม่แดดไล่กันหยาบๆ ไล่ฮ้อนเนาะค่ะเนาะ นอน นอนลูกนอน <laughs> นางงาม ลูกชาย เต้ แซ่บบ่ลูก หือ แซ่บบ่ คอเพิ่น มาเข้าฮ่ม มาเข้าฮ่มเร็ว เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม มันฮ้อน ฮ้อน มันฮ้อน มันฮ้อน แม่ออกไปกินหญ้าลูก เข้าฮ่ม โอ้ย อากาศงัวเนาะค่ะ งัวนอนน้ำบ่เป็นคือจั่งควายเนาะค่ะเนาะ ควายฮ้อนเขาก็ลงนอนน้ำเนาะค่ะ แต่ว่างัวนี่บ่มักน้ำเนาะค่ะเนาะ สู้แดดได้กว่าควายเนาะค่ะ นอนลูก นอน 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 มุ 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 อะ มุ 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 เร็ว อ้าว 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 อะ มุ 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 โอเคแล้วค่ะพี่น้อง ความสุข ของเงานะคะ โอ้ย ฮ้อน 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 นอน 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 ไป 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 อย่าไล่กัน อย่าไล่กัน ว่า <laughs> ไปหากินหญ้าพุ้น แม่ไปทางพุ้นออกไป แม่ข้ามทางไปพุ้นเด้อ กินหญ้าเด้อ เออ กินหญ้า ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ มาเลี้ยงงัวเล่นอยู่ท่งค่ะ แดดฮ้อนๆ หญ้าก็บ่มี ฮ้อน ฮ้อน มาเข้าฮ่มแม่ พากันเข้าฮ่มแล้ว เข้าร่ม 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 คลิปนี้ก็ฝากเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง